วันนี้ก็พาน้องบิ๊กบูนะครับ NMAX ครับ All New 2020 มาเช็คระยะนะครับ มาถ่ายน้ำมันเครื่อง ตอนนี้ขี่ไปแล้ว 4,000 กว่าโลนะครับ ก็เกินระยะมาตั้ง 600-700 โลครับ ก็มาที่ศูนย์ยามาฮ่านะครับ ตรงตลาดใหม่ ศูนย์ที่เรามาออกน้องบิ๊กบูนั่นเองนะครับ
Oh my pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one.
ก็เป็นทางเข้าเขื่อนลำนางรองนะครับ บ้านโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำคลองมะนาวนะครับ เพื่อนๆสวยงามมากครับ แต่เขาไม่ให้เข้าไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ วันนี้วันเสาร์ครับ ก็จะมีเด็กวัยรุ่นพื้นที่นะครับ มาเที่ยว เหมือนจะมีเหตุทะเลาะวิวาทกันเหรอ นะครับก็จะเป็นหาดลำนางรองนะครับ ก็บรรยากาศ มานั่ง มาเล่นน้ำได้นะครับผมเคยมาเล่นอยู่ 2-3 ครั้งนะครับ หาดลำนางรองนะครับบุรีรัมย์ เขื่อนลำนางรองนะครับ ครับเพื่อนๆ เขื่อนเก็บน้ำนะครับเหมือน ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลงไปให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศแต่บรรยากาศรอบข้างนี่ก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับเป็นป่าเขียวขจีล้อมรอบเลยนะครับ ถ้าจะมาก็ปักหมุดมาได้ครับหาดลำนางรองนะครับโนนดินแดงบุรีรัมย์นะครับ เขื่อนลำนางรองนะครับ อ๋อตำรวจเขาเข้ามาไล่ถึงในเขื่อนเลยนะครับท่อดังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ถ่ายอยู่วะ บรรยากาศเขื่อนโดยรอบนะครับก็ล้อมรอบด้วย ป่าเขียวขจีนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเขื่อนลำนางรองหรือหาดลำนางรองอยู่โนนดินแดงนะครับ ก็บรรยากาศดีมากครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ ช่วงวันหยุดนี้ก็จะมีพวกวัยรุ่น มาเที่ยวกันนะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหาดนางรองแห่งนี้ ผมก็เคยมาเล่นน้ำนะดูเพื่อนๆดูครับบรรยากาศ สวยงามสวยงามมาก ก็มีคนมาถ่ายรูปนะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศกว้าง แต่เขาจะให้เล่นน้ำได้ประมาณชายฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นมันลึก ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหาดลำนางรองนะครับ บุรีรัมย์ ไปเดินทางกันต่อแล้วครับตอนนี้เย็นแล้วต้องเดินทางกลับชลบุรีแล้วครับเพื่อนๆแม่บ้านมาด้วยนะครับ เรามาธุระ เอารถกระบะนะครับพี่ใหญ่ของครอบครัว มาอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับก็เลย แบกน้องเล็กมาด้วย ก็ขี่น้องเล็กกลับชลบุรีนะครับ เพื่อนๆทริปนี้ก็จะเป็นทริปเดินทางกลับชลบุรีนะครับจากบุรีรัมย์นะครับ กลับชลบุรี ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าตรงไหนสวยๆก็จะพาแวะชมกันนะครับเพื่อนๆในแต่ละสถานที่ที่เราผ่านนะครับ ก็เดินทางกันต่อเลยครับ เพื่อนๆครับ เห็นไหมครับเขาเสม็ดนี่น่ากลัวมากๆครับถ้าขับไม่ดีนะครับขี่รถสิบล้อนะครับ พ่วงก็ลงมาแทงกันนะครับ ขับ ทางขวามือก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับยังไม่มีโอกาสได้มา ชมผาแดงนะครับ ชมวิวเอาไว้โอกาสหน้านะครับเพื่อน ตอนนี้ก็ติดฝนนะครับเพื่อนๆตกหนักมากเลยเมื่อกี้นี้ ถลาย กับดินนะครับดีไม่ล้ม ก็หลบอยู่ในศาลานะครับ เพื่อนๆครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ มาถึงวัฒนานคร จะวิ่งไปเขาหินซ้อนนะครับ ไม่มีฝนเลย ประมาณ70โลแล้วก็เลี้ยวซ้าย ครับผม <laughs> ระหว่างทางนะครับก็เจอพี่เขาหลงทางนะครับแต่ก็พอดีไปทางเดียวกับผม พี่เขาไปแกลงนะครับเราไปชลไปทางเดียวกันก็เลยบอกให้เขาขี่ตามเรามานะครับ พี่เขามาจากศรีสะเกษนะครับส่วนเรามาจากบุรีรัมย์นะครับเขาขี่ปิดกัน ไปกันเลยครับ กดหยุดเลย ก็ปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับฝากกดติดตามช่อง pinya story คนชลพาเที่ยวเที่ยวทั่วด้วยนะครับ ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดผมทิศทางกราบขออภัยเพื่อนๆทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ